ไม่แตกน่าจะ
เป็นปัญหาใหญ่เลยคือ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกติถ่ายภาพในบรรยากาศกลางคืนเนี่ยครับถ้ากล้องเราตั้ง auto เนี่ยแฟลชต้องช่วย
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมแฟลชต้องทำงานทีนี้แฟลชทำงานเนี่ยประเด็นหนึ่งก็คือว่ากล้องบางตัวก็แฟลชอาจจะพอดีบางตัวก็
ค่ะ
over เกินไปหรือถ่ายใกล้หน้าเกินไปหน้าก็ขาว
ค่ะ
ครับ
ที่พอเราไม่ใช้แฟลชปั๊บ ก็ดีบรรยากาศรอบด้านรับได้แต่
ใช่
ค่ะ
ว่า
ภาพประหยัดได้หมด
ISO เนี่ยมันจะสูงขึ้น
ครับ
อืม
นะ ISO สูงพอ ISO สูงปั๊บเนี่ยภาพอาจจะแตก
แตกเลยถูกค่ะ
อ่า
ทีนี้กล้องบางตัวมีขีดจำกัดกล้องบางตัวเนี่ยไม่มีขีดจำกัดอย่างเช่นยกตัวอย่างกล้องตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
FujiFilm F200
F200
EXR
ค่ะ
นะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่ มีระบบเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นระบบเซ็นเซอร์แบบ ที่เขาเรียกว่าพัฒนาแล้วเขาเรียกว่า Super CCD EXR
อ๋อ
ซุปเปอร์
Super CCD EXR
CCD EXR
อ๋อ
ค่ะนี่ชื่อเขาเลย
มันเก่งตรงไหนเก่งตรงที่ว่าตัวรับภาพเนี่ย
อืม
แม้แต่ในถ่ายในที่แสงน้อยซึ่งเราต้องดึง ISO ให้สูงขึ้นเนี่ยนะแต่ noise เนี่ยไม่มีหรือ noise น้อยมาก
ค่ะ
เพราะนั้นเราเมื่อเราใช้ระบบ EXR Auto เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย มันจะดึง noise ให้ต่ำแต่ใช้ความไวแสงสูงได้
ค่ะ ดึง noise
อืม
ไม่ต้องก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้แฟลชละ
ต่ำความไวบาง ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราลองดู
ช่วยได้
โอเค
ลองดูแล้วปรับไปที่
กดไปที่ EXR ครับ
EXR
EXR
อื
Auto เนี่ย
ม
EXR ปั๊บ กด โอเคขึ้นมานะครับมันมีโหมดถ่ายภาพนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเราก็ใช้ auto ก็ได้นะครับ EXR Auto มันก็เซตให้เราเองถ้ามันเป็นที่แสงน้อยมันก็จะใช้โหมดของ
อ่า ค่ะ
SN เข้ามาช่วย SN
ค่ะ
SN
ก็คือ sensitivity
ค่ะ
แต่ low noise
อื
นะครับ
อ๋อแล้วปรับไปที่
ม
กดไปที่ EXR ครับ
EXR
EXR
อื
Auto เนี่ย
ม
EXR ปั๊บ กด โอเคขึ้นมานะครับมันมีโหมดถ่ายภาพนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเราก็ใช้ auto ก็ได้นะครับ EXR Auto มันก็เซตให้เราเองถ้ามันเป็นที่แสงน้อยมันก็จะใช้โหมดของ
อ่า ค่ะ
SN เข้ามาช่วย
ค่ะ
SN ก็คือ
SN
sensitivity
ค่ะ
แต่ low noise นะครับ
อืม
อ๋อ
ที่สำคัญคือแฟลชเนี่ยเราจะ off เสียนะครับเพื่อให้มีแสงเป็นธรรมชาติไม่ใช้แฟลชนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วก็เริ่มลองถ่ายดู
ค่ะ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story